มีน้องๆหลายคนเขาทักว่าอยากรู้วิธีปักตะกร้าปักแบบใดอ่า วันนี้ อ่ะเอื้อยไอ้ดอนจะมาแนะนำว่าซั่นเข้าในต่อต่อของเฮาอันนี้คือเป็นหน้าซ่องของเฮาเนาะ มันมี TikTok Studio อันแรกอันทำบิดเลย หรือว่าเราจะเข้าบอนนี้ก็ได้ บอนสามขีดเนี่ย เออ มันจะมี TikTok Studio แต่ถ้าเห็นบนนี้แล้ว TikTok City เอ้ย Studio ก็คือเข้าตรงนี้เลย เข้าบนนี้เลย อ่า เข้าบนนี้ปุ๊บ เลื่อนเลื่อนลงมาเห็นบอน TikTok Shop สำหรับ Creator อ่าเฮาเข้ามันเนี่ย เข้าปึ้ง อ่า หน้าตามันเป็นแบบนี้เฮาก็เข้าอันทำบิดเลยเนี่ย เข้าบอนตลาดสินค้า แล้วก็มันจะมีสินค้าหลายอย่างให้เราปักตะกร้า อ่า เออ เลื่อนได้เลย เลื่อนเลือกสินค้าได้เลยว่า ตัวเองจะปักตะกร้าสินค้าใด หรือถ้ามันบ่เห็นอยู่ในนี้ก็สามารถ search อยู่ในนี้ได้ในแว่นขยาย ดอนจะเพิ่มลิป ลิปของป้าวี โอเคบ่เพิ่ม อ่า อยากได้สินค้าตัวใดคือกดเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปเลย โอเคบ่อ่า โอเคเดท็อกของมาดามก้อยก็เพิ่ม อันนี้ก็เพิ่ม อ่าครีมเมจิกไว้เซรั่มกันแดด โอเค คืออยากได้สินค้าใดเพิ่มได้เลย เพิ่มไปเพิ่มอันนี้ด้วย น่ารักมาก เพิ่มเพิ่มแล้วก็เพิ่มแล้วก็เราก็จะออกไปที่หน้าช่องของเรากลับที่หน้าช่องแล้วก็เข้าเบิ่งบนนี้ Showcase Showcase นี่ เราจะเห็นสินค้าที่เราเพิ่มเพิ่มในตะกร้าของเราเห็นบ่เพิ่มเราเพิ่มไว้อะ เออ เมื่อลูกค้าสั่งซื้อผ่านตะกร้าที่เราเราเพิ่มแล้ว ค่าคอมมันจะเด้งหาเราปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออเราอยากรีวิวอันใดเราก็เพิ่มในตะกร้าแล้วก็ถ้าเราอยากได้แบบเราอยากมารีวิวเราก็ซื้อมาใช้ก่อน อ่า ซื้อมาใช้แล้วก็เฮ็ดของเฮ็ดคลิปเฮ็ดคอนทอกคอนเทนต์ก็แล้วแต่ อ่า แล้วก็สามารถปักตะกร้าได้เลย เนี่ย ถ้าเราบ่เพิ่มสินค้าใส่ใน showcase เราไปแบบเฮ็ดคลิปอิหยังแล้วเราเราจะบ่สามารถแบบเพิ่มตะกร้าสินค้าอิหยังประมาณนี้ เป็นคลิปนี้ก็แล้วกันนะ
ไผแน่ที่เจอปัญหานี้อยู่ขายเครื่อง
อ่าตัวอย่างเป็นคลิปนี้
ไผแน่ที่เจอปัญหานี้อยู่ขายเครื่องออนไลน์มาโดน
นี่ คลิปนี้ปุ๊บ อันนี้คือแคปชั่น แต่อันนี้ก็คือบอนเพิ่มสินค้าก็คือมันอยู่ในเนี้ย กดบอนเพิ่มลิงก์ อ่า แล้วมันจะมีสินค้า สินค้าที่เราเพิ่มเมื่อกี้นี่แหละ เออ เลือกเอา เลือกเอาว่าปักตะกร้าตัวใด อยากปักตะกร้าตัวใด อ่า ก็คือสินค้าก็สินค้าที่เรารีวิวอ่ะ เออ ປະມານນີ້ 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 ແລ້ວເຮົາກໍກົດເພີ່ມໄດ້ເລີຍ ຢາກ ຢາກປັກຕະກ້າສິນຄ້າໃດຄືເພີ່ມໄດ້ເລີຍ ເພີ່ມໄດ້ເລີຍ. ຕົວຢ່າງ ອ່າ ຕົວຢ່າງຊື່ໆນະ ນີ້ດອນຈະປັກຕະກ້າຕົວນີ້ ຕົວກາຕູນ ສົມມຸດວ່າ ສົມມຸດວ່າດອນຊື້ກາຕູນມາເນາະ ກາຕູນນີ້ໜ້າຮັກໜ້າຮັກອັນເນີ້ຍ ແລ້ວດອນຈະໄປຣີວິວ ຣີວິວແລ້ວດອນກໍປັກຕະກ້າປະມານນັ້ນ ປະມານນັ້ນ ດອນກໍກົດຕົງເພີ່ມເນີ້ຍ ອືມ ເພີ່ມ ແລ້ວก็ ກົດເພີ່ມ ເນີ້ຍ ນີ້ເຫັນບໍ່ ມັນຈະດູໃນຕະກ້າເຮົາແລ້ວ ແລ້ວແຄບຊັນເຮົາຈະເວົ້າອີຫຍັງກໍໄດ້ ເຮົາເວົ້າອີຫຍັງກໍໄດ້ ແລ້ວກໍເບິ່ງນະ ອ່າ จึง แล้วก็กดโพสต์ได้เลย ตะกร้ามันก็อยู่ที่คลิปของเราแล้ว อ่า อัปโหลดไป แต่สำหรับคนที่ อ่า อยากไลฟ์สด อยากไลฟ์สด อ่า ก็เข้าบนนี้ เข้าบนบวก แล้วจะมีปุ่มไลฟ์ ถ้ามีคนติดตามถึงพันคน การปักตะกร้านี่ก็ต้องมี คนติดตามถึงพันคนถึงจะปักได้นะ อ่า ไลฟ์สดก็เหมือนกัน สามารถไลฟ์สดได้ถ้า ยอดติดตามถึงพันคน เข้าบนไลฟ์ก็เข้าบนเนี้ย เข้าบนไลฟ์เนี่ย นี่เข้าบนไลฟ์เนี่ย เออ แล้วเขาเพิ่มสินค้าอยู่นี่ เพิ่มสินค้าอยู่นี่ นี่เราสามารถเพิ่มก่อนได้หรือว่าเพิ่มทีหลังได้ กดที่เพิ่มสินค้า เนี่ยสินค้าจะขึ้นมาขึ้นมาให้เราแบบนี้ ถ้าเราแบบ อ่า มันมันอยู่ทางลุ่มโพดเราขี้คร้านค้นหาเราก็ search ก็ได้ search search แล้วมันจะออกมาแล้วเรากดเพิ่มประมาณนั้น อืมส่วนดอนจะเพิ่มอันชาสาวน้อยจำจันอ่า โอ้ย นี่ เอาตัวนี้ก่อน เพิ่ม เพิ่มชาสาวน้อยจำจานส่วนดอนอยากไลฟ์สดอยู่ โอเค ดอนเพิ่มไปหมดเลย อ่า เพิ่มไปหมดเลย แล้วแต่ลูกค้าว่าเขา อันใดคุ้ม อ่า เขาจะซื้ออันนั้น โอเคบ่ นี่ เพิ่มแล้วก็กดที่สำเร็จแล้วก็ไลฟ์สดได้เลย โอเคบ่กดที่สำเร็จแล้วไลฟ์สดได้เลย ประมาณนี้ อ่า ทุกคนไปลองเฮ็ดเบิ่ง ถ้าแบบเฮ็ดไปแล้วยังข้องคาหรือว่ายังแบบ ยังบ่ได้เทื่อก็ อ่าถามดอนถามเอื้อยดอนอีกทีได้ อ่าถามได้เลย